สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะฮะสลับในสูตร3ตัวก็มีหลายๆท่านถามกันเข้ามานะครับก็ยังเข้าต่อเนื่องนะฮะสลับในสูตรนี้นะก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับตามกันเหมือนเดิมนะครับสลับในสูตร3ตัวทั้ง3สูตรเลยนะครับเนาะเนี่ยมันก็ยังสลับเข้าสลับหลุดกันอยู่นะครับเนาะเนี่ยสลับไปอีกสูตรหนึ่งมาสูตรหนึ่งนะครับเนาะมาดูในทั้ง3สูตรแล้วกันนะครับในล่าสุดมาดูในสูตรแรกกันก่อนเลยนะครับสูตร284ซึ่งในสูตรนี้เนี่ยก็ในงวดที่แล้วเนี่ยก็ไม่เข้านะครับเนาะเข้านะครับเข้าหลุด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 เข้าเข้าอยู่นี่แหละนะฮะสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับมาดูในล่าสุดสำหรับในสูตรนี้ก็ผลในงวดที่แล้วนะฮะออกไปที่ใน0188นะเนี่ยถ้างวดก่อนมันเข้างวดถัดมามันมักจะหลุดนะครับก็ไม่เข้านะครับมาดูในล่าสุดแล้วกันนะฮะสลับในสูตรนี้สูตร284นะฮะเนี่ยมันก็สลับเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะในครั้งล่าสุดนะฮะ0188เนี่ยก็ไม่มีสักตัวเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยนะหลักร้อยหลักสิบหรือหลักหน่วยนะครับไม่มาถ้าหลุดแบบนี้งวดถัดไปนี่มาเลขเด่นเลขวิ่งแน่นอนนะครับก็ในสูตร284เนี่ยฮะ หลักร้อยเป็น0กับ1หลัก10เป็น2กับ3นะครับหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ใน9แล้วก็0จับ3ตัวนะครับในสูตรนี้ก็จะได้ในที่0 0 2 9 0 2 0 0 3 9 0 3 0 1 2 9 1 2 0 1 3 9แล้วก็130นะฮะสำหรับในสูตรนี้สูตร284นะฮะก็ขอให้นะครับถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ284งวดที่แล้วไม่มางวดนี้จะตัดเข้าไหมจะเข้าเลขไหนนะครับเพราะว่านั่นแหละนะครับมันก็ หลังๆนี่มันก็สลับหลุดนะเต็มที่หลุด2งวดแล้วก็มาเข้าเนี่ยแต่ส่วนมากมันก็เข้าล่างนะครับเนาะ เนี่ยหรือตัดซื้อ2ตัวซื้อล่างนะก็อาจจะเป็น0 2 0 3หรือ09หรือ0 1 2 0 2 9 3 9เนี่ย ก็ขอให้โชคดีกับในสูตร284ในสูตรแรกนะครับ ต่อไปนะฮะก็จะเป็นในสูตร473นะครับเนาะเนี่ยในครั้งก่อนมันก็เข้า09เนาะเนี่ยครั้งถัดมามันก็มาหลุดนะครับเนาะหากผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน0188นะครับมาดูในสถิติในสูตรนี้นะครับเนาะ สูตรนี้ นี่ ก็หลุดมา3งวดแล้วแล้วก็มาเข้าในงวดที่แล้วนะครับ 0188 นะครับก็ในสถิติก็หลักร้อยก็ไม่มา หลัก10ไม่มานะครับหลักหน่วยก็มีในเลขเด่นนะหลังๆนี้ก็ มา3งวดเลยเนาะในตำแหน่งในหลักหน่วย เนี่ยโดยเฉพาะในตรงนี้หรืออาจจะไปเอาไปเป็นเลขเด่นเลขวิ่งก็ได้นะฮะสลับในตำแหน่งตรงนี้นะฮะ ส่วนในล่าสุดนะครับสำหรับในสูตรนี้ ล่าสุด 2 4 7 8 นะครับในหลักร้อยนะก็จะเป็นนะครับในที่ 8 กับ 9 หลัก 10 นี่ก็เป็นในที่ใน2กับ3เนาะ หลักหน่วยก็จะเป็นในที่ใน2กับ3เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันสูตรมันเยอะนะสูตรมันเยอะสูตรผมมันคูณนะมันก็ จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ มาในงวดที่แล้วนะฮะไม่เข้านะในงวดนี้จะมาไหมนะครับเนาะหลัก10กับหลักหน่วยชนกัน2กับ3นะครับจับ3ตัวนะฮะก็จะเป็นในที่8 8 2 2 8 2 3 8 3 2 8 3 3 9 2 2 9 2 3แล้วก็9 3 2 9 3 3นะฮะสำหรับในสูตรนี้งวดที่แล้วไม่เข้านะงวดนี้ก็น่าจะเน้นได้เนาะนะครับเพราะว่านั่นแหละนะก็เหมือนอีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะ ถ้าไปชนกันใน2สูตรนี้มันก็มีเด่น 2นะหรือจะเน้น2กับ3นะมี9มาด้วยเนาะ นี่กับสูตร284นะฮะ ส่วนในสูตรที่เข้าในงวดที่แล้วนะครับเนาะสูตรที่เข้าในงวดที่แล้วงวดนี้อาจจะ ไม่ต้องไปซื้อนะครับเนาะเนี่ยงวดก่อนมันหลุดนะงวดนี้มันมาเข้าเนี่ย นะ สลับกันออกสลับกันเข้านะสูตรงวดก่อนถ้ามันเข้างวดถัดมามักจะหลุดนะครับก็จะเป็นในสูตร192นะฮะสำหรับคนที่ออกก็จะเป็นในที่01เนาะ88นะครับ ก็ตัดเข้าใน0110นะตัดเข้าล่าง แต่ก็หลังๆนี่ก็ ไม่มา1งวดเนาะเนี่ย สลับเข้านะเนี่ย ส่วนมากก็มาล่างนะครับ ส่วนในสถิติในสูตรนี้ นี่ สลับเนาะ สลับมางวดหนึ่งหลุดงวดหนึ่งมางวดหนึ่งหลุดงวดหนึ่งแล้วก็ล่าสุดนะครับในงวดที่แล้วก็เข้านะฮะ0188แล้วก็ตัดเข้าล่างนะครับในที่ใน1001 ก็ถือว่าหลักร้อยนะหลักร้อยก็ยังมาใน1นะฮะ ก็หลังๆนี่ก็4งวดเลยเนาะในตำแหน่งหลักร้อยเนี่ย มาเลขเด็ดนะครับก็ล่าสุดอาจจะ เน้นในตำแหน่งหลักร้อยนะครับนี่มาล่างนี่ มาไม่มามาไม่มาเนี่ย <laughs> สลับนะในงวดถัดมานี่สงสัยจะไม่เข้านะครับเนาะอ่ะในงวดถัดมานะครับ192สูตร192นะครับหลักร้อยก็จะเป็นที่ใน6กับ7หลัก10เป็น3กับ4เนาะหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ใน3กับ4เหมือนกันนะเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะหลุดอยู่นะครับเพราะว่าหลัก10กับหลักหน่วยเหมือนกันเนี่ย มันไม่ค่อยจะมานะครับไม่ค่อยจะเข้าเนี่ยก็ครั้งล่าสุดเนี่ย9กับ0เหมือนกันก็ไม่มาไม่เข้านะแต่หลักร้อยมา หลักร้อยมาหลัก10หลักหน่วยเหมือนกันหลักร้อยมากมาเลขเด็ดก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยเน้น6กับ7นะแต่ผมว่า6เนี่ยน่าลุ้นนะวิ่ง6อ่ะจับ3ตัวนะครับสลับในสูตรนี้เนาะล่าสุดก็จะเป็นในที่ใน6 6 3 3 6 3 4 6 4 3เนาะแล้วก็6 4 4นะครับ7 3 3เนาะ7 3 4นะฮะแล้วก็7 4 3 7 4 4เนาะ ในสูตร192นะครับ งวดที่แล้วตัดเข้างวดนี้หลุดแน่นอนนะครับ แต่ถ้าหลุดก็เน้น6กับ7นั่นแหละเลขเด็ดเลขวิ่งนะครับยังไงก็ขอให้ถูกนะฮะขอให้โชคดีแล้วกันนะใครอยากได้น้อยๆชุดคัดเน้นๆก็เข้ามาเป็น FC ตัวยงแล้วกันนะครับเนาะนะงวดนี้ไม่ต้องตามสูตรนี้นะครับก็ไปตามในทั้ง2สูตรนะครับนี่เลยนะก็ตัด ที่มี6กับ7ไหมอยู่ในนี้ไม่มีนะ2สูตร นี่แหละ2สูตรนี้แหละน่าสนใจนะครับเนาะ สูตร473นะครับกับสูตร284ลืมนำไปตัด2ตัวด้วยนะก็เน้นล่างแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วกันนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ